แบ่งเงินใส่ซองจดหมาย เทคนิคบริหารเงินสไตล์แม่โนบิตะ The Cash Envelope System ในภาวะเศรษฐกิจหลายครอบครัวต้องรัดเข็มขัด วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ วันนี้นะคะ เอาการบริหารค่าใช้จ่ายในแบบของแม่โนบิตะมาฝากกันค่ะ เชื่อว่าตอนเด็กๆเราคงมีโดราเอมอนเป็นการ์ตูนเรื่องโปรด ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าโนบิทามาโกะคุณแม่ของโนบิตะที่เข้มงวดเรื่องการเรียนนั้น เธอเป็นคนบริหารค่าใช้จ่ายในบ้านด้วย หลังจากที่สามีมอบเงินเดือนให้แล้ว แม่ของโนบิตะก็จะแบ่งเงินออกเป็นซองๆ ซองแรกเป็นค่าใช้จ่ายบ้าน ซองที่สองเป็นค่าใช้จ่ายของสามี ซองที่สามเป็นค่าขนมของโนบิตะ และซองสุดท้ายเป็นค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆ วิธีนี้เรียกว่า The Cash Envelope System เทคนิคบริหารค่าใช้จ่ายนี้นะคะ เป็นที่นิยมในหมู่บ้านแม่บ้านญี่ปุ่น ซึ่งจริงๆก็มีมานานหลายทศวรรษแล้ว แต่เริ่มบูมสุดๆ เมื่อเดฟ แรมซี่ ชาวอเมริกันผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินส่วนบุคคล หยิบยกวิธีนี้มาให้คำแนะนำค่ะ เมื่อเงินเดือนออกหลังจากหักเงินออมแล้วก็ให้นำเงินสดที่เหลือแบ่งใส่ซองจดหมาย ตามจำนวนงบประมาณที่ตั้งไว้ในแต่ละเดือน เสร็จแล้วก็เขียนที่หน้าซองว่าเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องอะไร แล้วใช้เงินตามหมวดหมู่นั้นๆ ซึ่งเราต้องบริหารจัดการให้พอดี ห้ามแอบจิกเงินซองอื่นมาใช้เด็ดขาด ตัวอย่างเช่น ค่าอาหาร ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำมัน ค่าเดินทาง ค่าของใช้ส่วนตัว ค่าใช้จ่ายเพื่อความบันเทิง ค่าของขวัญเพื่อคนอื่นข้อดีของ The Cash Envelope System หลายคนมักจะมีปัญหาใช้จ่ายเกินตัว แต่ถ้าใช้ระบบแบ่งเงินใส่ซองจดหมายก็จะช่วยกำหนดขอบเขตงบประมาณได้ชัดเจนขึ้น ฝึกวินัยทางการเงินและรู้จักบริหารจัดการค่าใช้จ่าย นอกจากนี้แค่เปิดซองดูเงินสดที่เหลืออยู่ ก็รู้ทันทีว่าเดือนนี้เราเหลืองบอีกเท่าไหร่ ถ้าซื้อของออนไลน์ต้องทำอย่างไร ให้จดบันทึกยอดเงินที่ซื้อไว้หลังซองจดหมาย หากใช้บัตรเครดิตซื้อของออนไลน์ พอสิ้นเดือนก็ให้นำเงินสดในซองมาจ่ายบิล หรือถ้าใช้การโอนเงินก็ให้นำเงินสดในซองไปเข้าบัญชีธนาคารแทน สิ่งสำคัญคือต้องบริหารให้ดี อย่าเผลอใช้เกินกว่างบที่ตั้งไว้ แล้วถ้าเงินในแต่ละซองเหลือล่ะ เมื่อสิ้นเดือนแล้วถ้าซองไหนมีเงินเหลือเราสามารถนำเงินจำนวนนี้ให้รางวัลตัวเองเพื่อสร้างแรงจูงใจอาจฉลองด้วยอาหารมื้อพิเศษ หรือนำไปจ่ายหนี้หรือเก็บไว้สมทบกับงบประมาณเดือนถัดไปก็ได้ค่ะ วิธีง่ายๆ อย่าง The Cash Envelope System แค่แบ่งเงินใส่ซองจดหมาย แล้วบริหารให้อยู่ในงบประมาณ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยสร้างวินัยทางการเงินได้แล้วค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการวางแผนค่าใช้จ่าย ลองดูนะคะ ให้ลองแบ่งออก หรือถ้าตอนนี้อย่างถ้าเราทำออนไลน์ใช่ไหมคะ หรือเงินอยู่ในของ mobile banking อะไรต่างๆ เราอาจจะแบ่งออกเป็นบัญชีก็ได้ค่ะ อย่างเอเองเนี่ยก็จะใช้วิธีการที่เปิดมีบัญชีธนาคารหลายบัญชีค่ะ อย่างเช่น แบงก์ K แบงก์ B แบงก์ S แต่ละแบงก์เราก็จะแบ่งออกเป็นอันนี้คือแบงก์เพื่อค่าใช้จ่ายส่วนตัว อันนี้คือแบงก์เพื่อการเรียน อันนี้แบงก์เพื่อการลงทุน เราก็จะแบ่งออกไปค่ะ แล้วเมื่อไหร่เงินเราเข้าเสร็จปั๊บ เราก็เอาไปโอนในส่วนของถ้าเป็นเงินเรื่องของเงินเพื่อการลงทุนแบ่งค่ะ อาจจะแบ่งออกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างที่เอเคยอธิบายไปก็คือเรื่องของซิกจาก็ได้ ให้แบ่งออกเป็นทั้งหมดอาจจะหกธนาคาร อาจจะเปิดเยอะหน่อย แล้วก็เราก็อาจจะเปิดที่ไม่ต้องมี book bank เดี๋ยวนี้นะคะ ที่เป็นไม่มี book bank แล้วดอกเบี้ยสูงด้วยค่ะ มีหลายธนาคารเลย หรือถ้าใครแบบอย่างเรื่องของ เอ ที เอ็ม ก็อาจจะมีสักใบหรือสองใบพอ อย่างของ เอ เองนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือเหลืออยู่ประมาณสองใบของแต่ละแบงก์ ก็คือบัตรกดเงิน บัตร เอ ที เอ็ม บัตรเดบิตนะคะ ก็เอามีไว้สองใบ เพื่อที่จะเผื่อฉุกเฉิน เราใช้การซื้อของออนไลน์บ้างหรืออะไรบ้าง ก็อาจจะมีประมาณแค่สองใบพอนะคะ ในเรื่องของบัตร เพราะว่ามันจะมีเรื่องของค่าธรรมเนียมด้วย เรื่องของบัตรต่างๆ ในแต่ละปีจะมีค่าธรรมเนียมของบัตรเดบิตนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็อาจจะมีแค่สองใบแล้วเราก็สะดวกโอน เดี๋ยวนี้ Mobile Banking โอน แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมง่ายขึ้นมากๆนะคะ ก็ลองดูนะคะ เทคนิคในเรื่องของการแบ่งเงินค่ะ หรือถ้าใครอาจจะไปกดเงินสดออกมาหมดเลย แล้วก็ใส่ซองซองซองเป็นเหมือนแม่ของโนบิตะก็ได้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ เทคนิคในเรื่องของการเก็บเงินออมเงิน การวางแผนทางการเงินนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีชีวิตเรื่องของการเงินที่ดี วางแผนการเงินที่ดีค่ะ และถ้าใครนะคะ ถ้าอยากที่จะเรียนรู้เปลี่ยนแปลงนิสัยเรื่องของการเงินเรานะคะ มีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นนะคะ เอมีคอร์สที่ชื่อว่าการเงิน สามร้อยหกสิบ องศา คุณจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ mindset เรื่องของการเงิน คนที่มั่งคั่งคิดแบบไหน แล้วทำไมเราถึงเก็บเงินไม่อยู่สักทีหนึ่ง เปลี่ยน mindset แล้วคุณจะเก็บเงินอยู่ สอง วางแผนทางการเงิน คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคล สาม หารายได้เพิ่มเติมอย่างไรได้บ้าง ทำอย่างไร สี่ เมื่อเรามีเงินแล้ว ทำยังไงให้เงินงอกเงยค่ะ ทั้งหมดนี้อยู่ในเรื่องของการเงิน สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ใครที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นนะคะ ฝากคอร์สนี้ไว้ค่ะ แล้วก็ติดตามช่องของโค้ชA สอนการเงินจะเอาเทคนิคดีๆ Mindset ดีๆ แนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จของคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยมาฝากไว้ในทุกๆวันค่ะ ช่อง Coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money